โอ้โหนี่ยังไม่ถึงบ้านนะ
เออ โพจะจะครับรอด้วย โพครับโพครับโพครับโพ พุสวรรค์ครับพุสวรรค์ เออ มา ฮะ
เจอแล้วเนอะอยู่บน
เอาเดี๋ยวตามไป
เยอะไหมพี่นุช
เยอะไหม ฮะ อ้าวเดี๋ยวตามขึ้นไปแปลงนี้ก็เยอะ ดอกก็เลอะเลย
ดอกนี้ดิ
ดอกนี้เจ้าพ่อเฮ็ดเลยครับนี่ครับ ดอกนี้ใหญ่จัดครับนี่
เดี๋ยวจะขุดให้บ้านมาดูพี่นุชจัดการตรงนี้นะ
อ่า เจอเฮ็ดใหญ่ๆทั้งนั้นครับ ติดต่อทีมงานชุดแบงค์ไม่ได้เลย ชุดแขกไม่ได้เลย
อืมติดต่อ
ไม่มีสัญญาณครับทุกคนไม่มีสัญญาณ
โทรศัพท์ นี่สัญญาณ
เข้ามาลึกครับ
ติดต่อใครได้เลย
นี่ ดีครับ เห็นนี่ครับแค่เห็ดก้อนเห็ดเยอะมากครับ
ต่อไป